หลังคา
หลังคา
อ่ะตรงข้างล่าง
สองตัว
หมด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 ี
หมดต
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม PUBG Mobile เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
จะตายปะเนี่ย
ครับยิงฟรี ขวามีนะ โอ้ยคะแนนสุดท้ายก็
โอ้ร้อย
โอ้ยผมยาวอ่ะที่ไหน
เนาะ
เบนนี่ผม ถ้าน่าจะเก่ง เบนนี่ผมเออวะ อะไร กูไม่รู้ทางตอนเนี้ย เบนนี่ผมสั้น จะเข้าขวาเมื่อกี้ลืมโหกลาง
ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันกำลังตั้งใจฟังเสียงมันอยู่มันอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวน้องมาฉันเหรอ ไปแล้วไหน
ไปไหน
เราเลยเอาลุยโกเลย
ได้เลย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใหม่ยาว
อุ้ยฉันโดนฉันโดนลัด
ได้ เดี๋ยวพูดอย่างนั้นสิ มาดิไอตัวนี้เด็เอาวันนี้ก็ให้ผมยาว ฝากด้วย มาดิซ้ำดิดิขำๆดิ
โอ้โหโคตรตึง
เอ้ย
ก็แต่มีคนไหมเนี่ยอยากออกนะ
ไม่น่ามี
อุ้ยมีมีกลางน้องกลางกลางเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นยังเห็นยัง
เห็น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 
ยังเห็นยังเห็นยัง
ก็เลยตี
เฮ้ยนายจะพูดสิ มันยังไม่เห็น ไม่เอานายจะพูดสิไอ้เขาไม่ได้ชัก สองคนน้องตัวเมื่อกี้ ตัวขวาหนึ่ง
เอ้า
พี่ไหนพี่เห็นหนึ่งตัวแล้วพี่เห็นหนึ่งตัวแล้ว
มีมีมีอุ้ยมีไว้ข้างนอก
มันไปไหนวะ
เห็นเดี๋ยวเนี่ย
สองตัว
มันน็อกไปหมดแล้วเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย อยู่ตรงไหนอีกก็ไม่รู้นะจุดจุดนี้
นอกฝั่งนี้ข้างนอกฝั่งนี้
ขออนุญาตยืนแอคก่อนละกัน
มาอีกแล้วว่ะ
นี่
ค่อยใหม่ไปกระสุนผมหมดแล้ว ไหน
เป็นไงล่ะชุด
อ่าน้อง
อาร์ พี ที่จริงใจ
น้องอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝากด้วยขวาขวาขวา ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
อุ้ย
บนชั้นสอง
มา
ว่าน้องกำเนิด
โอเคน้องฝากด้วยตู้ พี่รอข้างล่างน้องข้างล่างโอ้ยเมื่อกี้ตกใจหมดเลยเชียว
เราต้องไปรอเก็บข้างๆก่อนป่ะทุกคน
นี่
หาแข่งจังอะตรงนู้น
นั่นน่ะสิแยกได้ไหม เป็นที่ผมยาวเอ้ย ผมยาวแยกได้ไหม
เรียกไม่ได้ มันมีคนอยู่ตรงนู้นอะ ตรงกลาง
จนต้องเอาแล้วป่ะต้องเอาแล้วป่ะ
คือตอนนี้ก็ตึงอยู่อะแบบพอดีว่าตึงแป๊บหนึ่ง
ก็เกินไป
พี่เบนซ์พวกผมรอเรียกอยู่นะ
งั้นเราก็ไปหาคนรอก่อนนะ
จะได้เรียกไหมเนี่ย
ไปเรียกเราบอกด้วยนะ ไปเรียกเราบอกด้วยนะขับรถก่อน
มั่นใจมากเลยเนาะว่าจะได้เรียกอะ
มั่นใจอยู่แล้วมันสบายอยู่แล้วปะ
เฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างในอะ
เบนซ์เหลือแค่สามตัวเอง
เครื่องหมายคิดช้าปะ อืมจริง เอาคำขำอ่ะ เนาะ ฝากขับด้วยเนาะเฮ้ยมาใครวะรถเปล่าวะเอารถ ขึ้นซ้าย ไปผมยาว ขึ้นตรงหน้าต่างอ่ะเช็คดูกัน
โอ้โห
นึกว่าคนหายโอ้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  โอ้รอดรอดรอดนะรอดนะ ขวัญได้ขวัญมานะ
มันไปไหนเนี่ย แล้วทำไมมันมีคนเยอะขึ้นอะ มันเรียกเพื่อนเลยใช่ปะ
กล้วย
อ้าว
จัดไปน้องอ่ะไปแล้ววะ
กล้วย พี่กล้วยพี่กล้วย ไป เอามันเอามันเอามัน
โดนไหนอ่ะ
Their vehicle is smoking!
ว้าย
เอาเสียงเมื่อกี้ใหม่สิ
ทำไมอะ
ว้าย อย่างเงี้ย
เพราะมันเป็นลูกซองอะเกลียดมันเกลียดมันวะ
ไงข้างนอกข้างนอกปีเห็นไหมข้างนอกปีตรงกำแพงเลยเนาะ สองตัว เนี่ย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 พี่พี่ขึ้นยัง
ฉันเลยฉันเลย นี่ไงสิ่งนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เห็นเนาะไงคนนึงเห็นปะ
บนบนหลังคา เฮ้ยเจ็บมันอะ
ไม่น้องที่ว่า
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
ยัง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 
บิน
ไปไหนแล้วอะ
ไปไหน
ปีไปไหน
ว้าย
ไม่เห็นตัวนะ ไม่เห็นตัวนะ
นอนอยู่ข้างบนเอ้ยใครอะใครนอน
ก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยไม่เห็น
อ๋อ
น้องน้องน้อง
นอนอยู่ข้างบน
นั่นไหนตัวหนึ่งอะ
<laughs> ไม่รู้อะ
มันน็อกอะ
เฮ้ยใครโดดอะ
มีร่มมา
หลังคา
หลังคา
อ่ะตกข้างล่าง หมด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 ี
หมดต
ดาเซียหน้าบ้าน
เออไม่เหลือ ฮะ
ไปไหนแล้ว
บ้านไหน
โอ้ยไปนู่นแล้ว
ดาเซียบ้านบ้านแนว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 เอ้ย
อ๋อไปโดนแล้ว
ไม่ใช่บ้านนี้
Watch out!
ไม่จะเต็มติ
อุ้ย เต็มอีกแล้วเหรอ
เว้ย คุณพี่ก็ใจเย็นๆก่อน
ที่ไหนเขายิงกันหรือเปล่า
เขายิงเราไม่ใช่เหรอ
ทำไมเหมือนมันยิงกันเลยวะ
Watch out!
ยิงยิงเรา
อุ้ยเข้าหัวดังเป้ง
หัวตัวไม่ลงเฉยเลย
เดี๋ยวนี้มันต้องยิงเผื่อแล้วอะ
ยังโปรปลอมพี่ว่า โอ้ยมันถอดหมวกทิ้งอ่ะมันอันนี้อันนี้มันเป็นเสียงเข้าหัวที่ไม่ใช่เสียงหมวกสามอ่ะอะชอะไรเงี้ย
ประชิก
โอเค
อ้าว
let's go boy ตัวแมนผมยาวมาแล้ว
เลส เลซาโกเลซาโก มันน่าจะชุบเสร็จแล้ว
เมื่อกี้น็อกไว้ตรง หลังคานะ อย่ามาทิ่มฝั่งนี้กัน หรือว่าทิ่มเลย ไม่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 
เฮ้ยนี่ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ระเบียงรู้ระเบียงเต็มเลย
จะขึ้นจะขึ้นหลังคาจะขึ้นหลังคา
อืม อุ้ยเจ็บมาก มันน็อกหนึ่งนะแล้วก็หน้าต่างขวาคนหนึ่ง
อ้าว หน้าต่างขวาวิ่งไปแล้ววิ่งไปชูเพื่อน อ้าวสวย
หมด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 
ตุยตุยหมดตุยหมด
โอเค
เห็นปะ
Watch out!
เฮ้ย
เจ็บอะไรมาวะ
คุณพี่ทำอะไรกันว้ายมันคมมันคมมันคม
โอ้ย
ไหนวะ
เกือบหล่น
พี่ก็เกือบร่วง
มันดันนะ มันเน็ต
อ้าว
เลยเหรอเลยปะ
ตัวเดียว
โอ้โห แล้วเล่นสักคมเชียว
เนี่ย
มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นกล้วยแมนก่อน
บ้านแดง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 
แล้วพอ บ้านแดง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 
เฮ้ยบ้านนี้มีปะเนี่ย
อยู่เนี่ย
นี่บ้านนี้ก็มีน้องเอาบ้านนี้ก่อนไหม
บ้านนี้มีบ้านนี้ก็มี
บ้านบ้านขวา
เอาละเอาข้างบนเอาข้างบนเอาข้างบน
เอาข้างบนใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค หลังคาไม่เห็นนะ
ไป หนีมันหนีมันหนี
เฮ้ย มันไปไหนเนี่ย
เขาวิ่งเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะหนีนะ
หนี
เขาเขาหนีเขาหนีเขาหนี
หนี
อุ้ยกระเด็น อ้าว
อ๋อ
ล่วง มันคือล่วงง่ายแท้
แต่บ้านแดงนะ บินมาหาเราดิ
เหมือนเหมือนมีรถมา
อุ้ย
มีคนไปหาเรา
เฮ้ยทำไมเป้ามัน
อ๋อหมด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 
ไม่หมดไม่หมดอีกที่นึง สวย
ไม่อะไรอ่ะ
ฮิฮิ
หนังยางเกือบขาดเลยเอาดีเบอร์ ทำไมตอนนี้ตึงจังไม่ก็เพราะว่าฉันเป็นเบนนี่ผมยาวเอ๊ะฉันเป็นอะไรวะ
เบนนี่ผมสั้นจ้ะอย่ามาเคลมว่าเป็นเบนนี่ผมยาวนะโถ่เอ้ย
ฉันเป็นเบนนี่ ฉันเป็น ฉันเป็นเบนนี่ผมยาวจ้ะ
จะผมยาวให้ได้เลย ยังอีก
ฉันเป็นเบนนี่ผมผมผมสั้นเอ้ยมีคนอยู่ตรงม้า
Watch out!
นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เห็นปะ ตรงม้าหนึ่งคนนะ
เอ้าทำไมยิงไม่ตุยอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวตรงม้าตรงม้าตอนนักยัง
ยัง น้องแล้วน้องแล้ว
อืม
ตอนนี้น้องสองนะ
ตรงนู้นนะเนาะ
เหลือตรงม้าเหรอ เหลือบ้านบอยนี่
ทำไมนอกวงเต็มเลยอ่ะ
ตอนนั้นหมดละ
วงเจ็บนะวงเจ็บนะ
มามามาเบนนี่
อ้าว
ก็แมนผมยาวมาเร็ว วงเวอร์เจ็บเวอร์ เต็มมือกระทะเต็มเต็มเลยเมื่อกี้เออเดี๋ยวก็ให้ผมยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
อ้าวสวย
เออตรงกำแพงมีคน
เว้ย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  ขวายิง
Watch out!
ใช่ไหม
สวย
ถึงเบิดแยะ เฮ้ยนอกวง
เห็นปะ
เนี่ย เนี่ย ยิงกันเนี่ยผมหมดแล้วยังไงวะ
โอ้ยเรียบเรียบเรียบ
เออเรียบเรียบเรียบิ
ตึงเก น
โอเคผมสั้นแต่อย่างแต่จริงๆมันไม่
พี่เบน
หมดแม็ก ฉันซูมไม่ได้ เอา
ฉันกำลังไปหาน้องๆ
ปุ่มปุ่มอะไรนะปุ่มซูมมันติดกับปุ่มอันนี้
ฝุ่นในสมองมัน เหลือตัวสุดท้ายแล
เหลือสองเห้ลือตัวท้ายพี่เบน
ว
เฮ้ยนี่ไง เย้
เย้
We are number one.
โอ้
ง่วงนอนแล้วนะสิไม่ง่วงกันเหรอ ให้ลืมเธอไป แต่หัวใจ อย่าบังคับให้เจ็บให้ เจ็บ